รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทเทลสกอร์จำกัดหนึ่งในผู้นำด้าน Influencer Marketing และผู้ให้บริการแพลตฟอร์มเทลสกอร์จัดงานแถลงข่าวเปิดตัว Thailand Influencer Awards สองพันยี่สิบสาม งานประกาศรางวัลผู้ทรงอิทธิพลทางความคิดหรือ Influencer และ Influencer Campaign แห่งปี จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ ห้า ภายใต้คอนเซปต์ Glow and Grow เฉิดฉายและเติบโตไปด้วยกัน และขยายรูปแบบงานด้วยเวที Discussion Panel จาก speaker แนวหน้าในวงการมากกว่า สามสิบ ท่าน กำหนดจัดขึ้นในวันที่ สิบหก กันยายนนี้ ณ ไอคอนสยามฮอลล์ชั้น เจ็ด
คัดเลือกยากขึ้นนะคะ เพราะว่าความหลากหลายค่ะ เรามี discussion panel นะคะ ซึ่งจะจับ เก้า ประเด็นนะคะ แล้วก็ เก้า เทรนด์โลกนะคะ เรียกว่าเป็นแบบเสวนาก็ว่าได้เนาะที่จะนั่งกันบนเวทีพร้อมกันเลยค่ะ ทั้งแบรนด์แล้วก็ทั้งอินฟลูเอนเซอร์นะคะ อยู่บนเวทีเดียวกัน ปีนี้นะคะ เป็นปีแรกเลยค่ะ ที่ Thailand Influencer Awards ของเรานะคะจำหน่ายบัตรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตื่นเต้นมากแล้วก็อยากเรียนเชิญนะคะทุกๆท่านให้ร่วมมาอุดหนุนบัตรนะคะ เท่ากับอุดหนุนวงการอินฟลูเอนเซอร์เราด้วยค่ะ